สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ เจ้า Big M นะครับ Big M ฝาแดงเกลี้ยงนะครับ BD 2500นะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นมากเลยนะครับ ดูครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องแน่นเลยครับ รถบ้านนะครับ เดิมๆนะครับเนี่ยตัวนี้ ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องดีเครื่องเงียบ เหยียบพุ่งนะครับวิ่งทางไกลสบายนะครับ ระบบไฟติดนะครับมีไฟสูง ดวงนี้อาจจะขาดนะครับไฟสูงครับมีออกข้างหนึ่งครับแต่ไฟต่ำออกครบหมดนะครับ เดี๋ยวมารีวิวดู ข้างๆกันนะครับน้องนะครับ สีนะครับสีอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ สีนะครับอาจจะไม่ค่อยสวย มีกระเทาะนะครับ ขอบเป็นล้อขอบ14นะครับ ประตูปิดเปิดได้ตามปกตินะครับ นี่ เป็นรถ บ้านนะครับ คัดซีสวยมากเลยนะครับ คัดซีสวยนะครับผมก้มดูหมดแล้วไม่มี หักไม่มีผุไม่มีปะนะครับ คัดซีสวยนะครับนิสสันตัวนี้เจ้า Big M นะครับ จะมีก็คือฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายผุนะครับ ฝาท้ายมีผุนะครับ ฝาท้ายมีผุตามชายฝากระบะนะครับ ฝาท้ายมีผุนะครับนะครับ ฝาท้ายมีผุนะครับ แต่พื้นกระบะ เป็นแม็กไลเนอร์นะครับ พื้นกระบะเป็นแม็กไลเนอร์นะครับ พื้นกระบะเป็นแม็กไลเนอร์นะครับ สวยงามนะครับเนาะนะครับ พื้นกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ เดี๋ยว ระบบไฟติดนะครับ ฝาท้ายมีผุนะครับเนาะนะครับผุฝาท้ายนะครับ เราไปดูข้าง ด้านซ้ายนะครับเนาะนะครับ สีอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเนาะนะครับ สีอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ คัดซีสวยนะครับคัดซีสวย สีก็ตามสภาพอายุการใช้งานนะครับมีกระเทาะนะครับ สี มีกระเทาะนะครับ ครับ สีไม่ค่อยสวยนะครับ ภาษีปี 68นะครับ วันที่2ตุลาปี 68นะครับเอกสารครบเล่มโอนนะครับ รถลำนี้ เครื่องเงียบๆดีมากนะครับ เหยียบพุ่งนะครับตัวนี้ ระบบไฟติดนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับเนาะ ภายในนะครับ ภายในสะอาดนะครับ นี่ไม่ใช่ แป๊บนึง เบาะภายในไม่มีขาดนะครับมีตรงนี้นิดเดียวครับ เบาะสะอาดนะครับภายในสะอาด ครับ ส่วนมีคอมแอร์นะครับไปเติมน้ำยาแอร์ก็ออกนะครับเนาะนะครับ ภายในดีนะครับเตรียม นะครับ นี่ครับได้นะครับ พับลงมาได้ ขึ้นได้นะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ พื้นกระบะสวยนะครับ ข้างหลังนะครับสวยมากนะครับ ครับ แต่ดัง นะครับ กระจกหมุนขึ้นหมุนลงได้ตามปกตินะครับ ขอคนที่รับได้ สนใจก็ทักมานะครับหาไว้ เข้าไร่เข้าสวนหรือว่าใช้ในกิจการงานของท่านนะครับ ไม่ผิดหวังครับลำนี้วิ่งทางไกลสบายนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องแน่นนะครับเจ้า Nissan Big M ตัวนี้ ฝาแดงเกลี้ยงนะครับ อะไรนะ BD 2500นะครับ BD 2500นะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ ลำนี้ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับหากท่านสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ 081-943-4085 นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ